ฮอดสองอยู่แจพุ่นตัวหนึ่งพุ่น
เจ้าของ เจ้าของอยู่ชายแดน
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ้บอกว่า
เห็นฮอดจังไหนเขาว่ามีดาบนะ
นั่งอยู่นั่นบ่เป็นดากบ่
ต่อคืนว่ามันต่อคืนต่อคืน ต่อเลยต่อเลยหมากเนี่ยมึงจำอะไรบ่
มันสิถึงสอง
มาแหลมแพ้เบิดรูปเลย
มันถึงสองอ่ะ
สองอย่าง สองใส่ปะ
ต่อไป
สองใส่
หมากมาดีๆ
ก็เอาไว้จังสั้นเลยตัว เออ
เอากินไปแล้ว
หลายเป็นอย่าง
เต็มที่เขาก็ต้องย่าง
จ้างเขามาแย่กันไว้คือเขาเลยล่ะ
เออแม่น เอา
นั่นละ
เผลอเผลอบ่จ้างแล้ว
เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
จ้างจ้างจ้าง
อย่าขยับเด้พวกนี้อย่าขยับออกมา <laughs> อย่าขยับเด้
แหลมยัง
อืมถึงยิ่งแน่
เดี๋ยวมันยิ่งเด้
ทวงเวลาไปก่อน
อ้าว
เออตรงยางมีหลายคือกัน
ไปพูดไปข้างคนเนาะ ไปรถ
ไอ้
เขาว่าได้
มันแกนแกนพูนบ่ละวัน
อืม
อืม จ้างตัวนั้นออกเขาสายกลางได้ไหมเนี่ย
แม่น
งามเลย
บอกตังไหมแม่
จ้างออกเขามีค่าน้ำกัน
แม่ยันดำเนินนาพุ่น เห็นมากองกันอยู่มุมนี้ล่ะ
แม่น
อ้าว
เข้าไป
กินสองมันบ่นี่
อย่าหิวมันเขาอันนั่นเออ
แบบนี้ โอ้ตัวมันด้วยจ้ะ
<laughs>
เรียนไปเรียนมาอยู่นี่เดี๋ยวเรียนมาเรียนมาเรียนมา
เอารถ
ทางนี้
ต่อกันมาเลย
สี่สี่เอาเอา
เอา
เอา
เอ้า
เป็นไง เป็นไปได้พี่ยัง
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่เขาสิมุ้ยโอกาสเนี่ยเขายังมานี่เขาก็ต่อทีมขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มันต้องออกตัวนี้ละ
ออกมาแล้วออกมาแล้วมึงขึ้นมาที่ล่ะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
เข้าไปนี่เราเป็น
มึงขึ้นมาที่ล่ะ
นี่เขามานี่
มึงยางที่แหลม <laughs> ยางที่แหลมยางที่เสือ
ไปนี่มันยัง
บอกคือตัวนี้
เอาตามใจแฟนเพลงเนาะ
เอาตามใจอาจารย์
ไปไหน
ต่อออกบ่
กินมันบ่
กินรู้แล้ว
ต่อออกต่อออกกักไว้ลูกตัวน่ะ ต่อออกต่อออก
เขากินดิบมาหลุด
เขากินดิบเนาะ
โอ้แนวนี้แหละเห็นบ่
เขากินดีบนต่อ
เอา
อือนั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวทั้งพี่เดี๋ยวความ
จ้างเอื้อนตัวน่ะ
เดี๋ยวเฝ้าจ้างเขามุมไปก่อน
ต่างกัน
เอามุมกันเนาะทวงเวลาไว้
ทำไปห้อง
ไปวะไป ไป
มึงได้ตัวหนึ่ง
เอาจานเลย แล้วเขากินอ่ะ
มึงได้ตัวหนึ่งเถอะอ่ะ ก็เผลอได้สองกินกินกิน
กินกินกินไว้ไว้ กินไว้ไว้
บ่กินหักขาเด้อ
เขาฮอตบาดนี้นี่หัวซุกหัวซุน
กินจับดากเลย
นี่ กิน
เขาฮอดก่อน
ไปใช้
ทั้งบังไว้เขาก็สิขาม
มึงบ่ได้ขามด้วยกันนะ
ได้เนี่ยเสมอ มาเฮามาทางนี้จอบมอๆไว้เนี่ยพ่อใหญ่เออ
ไป
ถาม ถาม มึงจะขามมาทั้งพี่ฮะไปตาตรงไปตาตรงไปตาตรง
อ้าวออกบ่ได้อะ <laughs>
ที่ไปทางพุ่นเหมือนกันเนาะ
เสมอเสมอโอ
มานี่เว้ย้
ย
ที่หวังเอาซ้ำนั่นน่ะมือนี่โอ้ยบ่ใช่เหลี่ยมเอ
ไอ้แค่เสมอป่ะ
กูอยากเห็นบักเก๋งกับบักเสือนะ
โอ้ยไม่ได้เกิดนะ
ไม่ได้เกิด
สักสามแผ่นไหม
เจ้าเคยเห็นเด็กน้อยอนุบาลเรียนกันบ่
ลุยเข้าไป
เขาต่อออกแล้วสิไปใส่วะ
ไปใส่กระเหลืองกูแล้วไงเราไหม เนาะ
ว่าบอกเลย
บอกอีหยังเนาะ
สิยิงสองเนาะ
มา
ยาจะเล่นนะ
ดื้อเย็นนึกอะ
ยิงสามแล้วเอา
สามเลยคนเอาถึงสามไปเลยว่า
ว้า
ตามไปใส่วะโอ้โดนสามแล้ว
สามครับสามครับ
สามใส่
อาจารย์นี่สามนี่ดิ
สามจังเลยวะ
ไปพูดนี่ว่า
อาจารย์มาอยู่เป็น
จับกินนี่
อาจารย์พูดบ่บอกบ่บ่สกิดได้บ่ อาจารย์พูดบ่สกิดได้บ่หรือได้จะห้องอื้ออื้อบ่ทันแล้ว
อย่านั่นเนาะมัน
กัด กัดเม็ดปักอยู่
สามเดียว ปล่อยสองแล้ว
สองเลยป่ะ
กินตัวนี้ปะ
กินเบิดอ่ะหนึ่งสองฮอตเข้าเนี่ย
รวมจับเลยเอาจับ
จับจับ
ไม่ได้สามยังไงวะ
มึงไหม
เอา
โอ้ยอยากเล่นโอ้ยเล่นกับบักเก่งเบิ่งเด็กน้อยเศร้าๆสู้เบิ่งสู้เบิ่ง
ไปทำไมบ่เบิ่งกัน
พ่อเป็นกันเลยคู่นี้วะ
ได้
กินกินกิน
โอ้ยมาเด็กหน่อยครับว่าเดี๋ยวอ่ะ
กู
ฮักขาไม่เก่งนี่แล้วบ่กินนะ
เอาไปมาเอา
เอามึงย้ายมาใส่น่ะ
ก็ขึ้นไปนี่ดินั่นตาคอย
มึงเบิ่งนิดหน่อยกูยังบอกว่าคู่นี้พ่อเป็นกันยังวะ
อาจื้อ อากู อากูไป
หักขากูบ่หักขากูตี กูยกูย
กูน้ำตาแตกเลย
เฮ้ย
นิดหน่อยเล่นกัน
นี่
ปล่อยสองแม่มึงได้กินสองปล่อยหันให้เขากินเลยแล้วก็อู้เออ
กิน
เออ
กิน
กินบาดนี้มึงได้เขาฮอตบาดนี้ไปมึงเขาฮอตพุ่น
เอา
เขากินก่อนเลยเออกิน
ยังสิสู้อยู่ ยังสิสู้อยู่
เปิดออกก็เออ
ยังสิสู้อยู่แดกข้อมึง
มากินเนี่ยดีสิ
ขาสิขา
มึงหักกูคือกัน
กูยังงงอยู่เลยอีหยังวะ
มึงนิดหน่อยเล่นนะ
เบิ่งนิดหน่อย
เดี๋ยวว่าอันนั้นเอาแทนเลย เขากินบ่ให้กินนะคะบ่ห่วย อากูอากูอากู อากู
สองคนอันนี้จะกินสอง
เอ อบ่ฮักกา
ชั่วนานบางคนวะ
เขากินมันเลยเขากินมัน
มึงน่าสิฮักขา
เขากินไหมเขากินสองเลยไปเย่เอ้า เขากินสองมาจัน
ซาโย
เอาสองเอาสอง เอาสองก่อนเอาสองก่อน
ลองกันเนาะ อากู
ไล่กินฟรีเขาก่อน
เอาอุดเอาแหลกต่อซะแท้วะ
คือบ่เอาสองรถ
ถามไผล่ะ
เอาสองรถกักไว้
ถามผู้ใดถาม
ยิงตัวนี้มากักนี่ยิงนี่ก่อนยิง
โอ้มันกินขึ้น
บ่แล้วมึงก็ยิงตัวนั้นมึงกินซองนี่กักดิสะ
ยิงไงมันยิง ผู้ใหญ่บอกอย่าขาด
โอ้ยเนาะ
เห็นบ่ผู้ใหญ่บอกนะบ่ฟัง
ใส่โจ้
กักเลียว
บ่แม่น
โอ้
ไปเขาฮัดไป
กิน
ยเอา
เขาฮัด
โอ
เอา
้
เอา
เออนั่นล่ะ
อากู
เขากินก่อนเออไล่กินอีก
เขากินมัน ไล่กินอีก
ไปเขาฮอดฝุ่น เขากินเขากินเขากินทั้งนี้แหละ
เขากินเขากิน
อย่าคิดอย่า
เขากิน จับเอวเสือจับกินคนละโต จับกินคนละโต
ง่ายเฮ็ดได้จับหน้าหมากเขา
เนี่ยเอาดิ
เออ
อากู
กิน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 
อากูกิ น
ที่ว่าอะไรจับกินพี่
จะไปใส่
นี่ไม่ใส่ล่ะ
มึงอย่าออกได้ตัวนั้นนะ
สามเลยเนาะ
เอาออกโลดนะหมากฮอตนะเอาฮอตหนี
อ๋อ บ่นี้ บ่กล้าหรอกนะ
เดินยอมแพ้
<laughs>
อากู
มานี่
นะครับเติมความชอบไป ตรงนี้
อากู
ไปใส่
โอ้
ไปขอฮอตแบบเจ๊
เสียเวลาครับ
อ้าว
เล่นกับนี่ก็ได้
อ้าวกินข้อมึงแล้ว
ฮอตกินฮอตกิน
<laughs> โซ่โซ่